รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้ธรรมนำชีวิต รายการที่จะให้คุณผู้ชมทุกท่านได้มารู้ มาเรียนมาศึกษาวิชาการทางพระพุทธศาสนา และจะได้นำพาชีวิตไปสู่ความสงบงาม ได้โดยไม่ยากนะครับอำนวยการผลิตโดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยหรือมมร.ครับ มี2ช่วงรายการครับช่วงแรกมมร.คู่ไทย และช่วงที่2ช่วงธรรมนำชีวิตครับ ในช่วงมมร.คู่ไทยบ่งบอกถึงเรื่องราวของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับซึ่งก็อยู่คู่กับสังคมไทยมาเนิ่นนานวันนี้อยากจะให้คุณผู้ชมได้ไปตามติด ไปดูเรื่องราวที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยอยู่คู่กับสังคมไทยของเรานี้มีเรื่องอะไรประเด็นใดหลักธรรมใดบุคคลใดที่จะมานำเสนอเรื่องใดๆที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยแล้วก็สังคมไทยของเราในวันนี้ติดตามรับชมได้ในช่วงมมร.คู่ไทยครับ
ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ธรรมนำชีวิตในช่วงมมร.คู่ไทยผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาของประเทศไทยรายการนี้ มีขึ้นมาเพื่อจะได้น้อมนำหลักธรรมและคำสอนในทางพระพุทธศาสนาเพื่อให้ท่านญาติโยมสาธุชนได้ใช้เป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิตนะฮะวันนี้ทางรายการได้รับความเมตตาเป็นอย่างสูงจากผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระเดชพระคุณเป็นคณบดีคณะศาสนาและปรัชญา เป็นพระสังฆาธิการเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดบุรณสิริมาตยารามพระเดชพระคุณพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วนะขอเชิญทุกท่านได้น้อมนมัสการพระเดชพระคุณพร้อมๆกันนะพระเดชพระคุณพระสุทธิสารเมธีด็อกเตอร์ขอถวายความเคารพครับพระเดชพระคุณครับ
ครับขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกๆท่านที่กำลังชมรายการอยู่นะครับ
ครับท่านที่คุณครับเช้าๆแบบนี้มาเจอกันญาติโยมอาจจะเพิ่งเปิดโทรทัศน์มาแล้วก็กำลังจะตั้งเข็มทิศชีวิตนะฮะวันนี้ว่าจะไป
ครับ
ทำกิจการงานต่างๆในแต่ละวันขอธรรมะสั้นๆสักนิดนะครับว่าตื่นเช้าขึ้นมาน่าจะต้องคิดถึงอะไรก่อนครับ
ครับการตื่นเช้ามาสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสติเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าถ้าสติรับรู้แล้วก็สร้างอารมณ์ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสได้ตอนเช้านี่วันนั้นทั้งวันจะเป็นวันที่สดชื่นสดใส
ครับ
แต่ถ้าเมื่อเราสติจับไม่ทันแล้วปล่อยให้เรื่องที่ขุ่นมัวเข้ามาในตอนเช้าก่อนตอนแรกเนี่ยนะ จิตมันจะขุ่นมัวต่อในทั้งวันมันทำอะไรก็รู้สึกว่าจะไม่สดชื่นไม่แจ่มใสเพราะฉะนั้นตัวสติเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาแล้วให้สติหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆมีสติกำหนดแล้วก็รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาก่อนตอนเช้าเราก็จะสบายทั้งวันนะในวันนั้น
ครับ เพราะฉะนั้น โยมต้องตั้งสติก่อนสตาร์ทนะวันนี้นะฮะฟังรายการเสร็จก่อนจะสตาร์ทรถออกไปทำงานตั้งสติให้ดีเอาอารมณ์ขุ่นมัวออกจากจิตใจ
ถูกต้อง ตั้งสติก่อน ใช่ ตั้งสติก่อนสำคัญ ใช่
เอาอารมณ์สดใสเข้ามานะแล้วก็ทำให้จิตแช่มชื่นเบิกบาน
ใช่ใช่ ถูกต้องครับใช่
พร้อมกับการทำงานวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีในการทำงานด้วยคุณครับ คนก็ถามต่อว่าแล้วพระพุทธศาสนาเข้ามาเนี่ยทั้งปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกจะได้สัมผัสหมดเลยไหมครับ
ครับคือในการศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาก็คือปริญญาโทปริญญาเอกนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มหาวิทยาลัยมกุฏราชวิทยาลัยเนี่ย ซึ่งหลักสูตรก็มีเยอะนะครับในเรื่องของระดับปริญญาโทและปริญญาเอก
ครับผม
สังคมวิทยาตามแนวพุทธบริหารการศึกษา รัฐศาสตร์ในเรื่องของรัฐประศาสน
ตอนขอกลับตอนนี้ปริญญาเอกเราเปิดอยู่กี่สาขาครับ
ปริญญาเอกก็จะมีรัฐศาสตร์สังคมวิทยาตามแนวพุทธมีพุทธศาสตร์ศึกษา
สังคม
Buddhist Study นะ
ด้านพระพุทธศาสนา
พุทธศาสนาและปรัชญา
ครับ
บริหารการศึกษา
แผนการศึกษาศึกษาศาสตร์
แล้วก็วิจัยพุทธศาสตร์
วิจัยเพื่อพุทธศาสตร์
ใช่นี่เหล่านี้เป็นปริญญาเอก
ครับนี่ระดับปริญญาเอกหมดเลยและปริญญาโทครับ
ใช่มี ปริญญาโทก็จะมีเรื่องของรัฐศาสตร์
รัฐศาสตร์
สังคมวิทยาสังคมวิทยาตามแนวพุทธบริหารการศึกษา
สังคมวิทยาศาสตร์ ครับ
แล้วก็พุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนา
ครับ
พุทธศาสตร์ศึกษาพุทธศาสนาปรัชญาเนี่ยเหล่านี้เป็นของปริญญาโท
ครับ ครับ นั่นระดับมหาบัณฑิตแสดงว่าที่นี่เนี่ยก้าวเข้ามาคุณสามารถพัฒนาตัวเองเป็นมหาบัณฑิตหรือถึงดุษฎีบัณฑิตก็ได้เลย
ระดับมหาบัณฑิต ได้เลยครับครับได้เลยครับ
มีข้อจำกัดไหมครับว่าใครจะเข้ามาถ้าไม่ได้จบด้านพระพุทธศาสนามาหรือไม่มีความรู้พื้นฐานศาสนามาเข้ามาเรียนที่นี่ได้ไหมครับ
คือในหลักสูตรในระดับบัณฑิตศึกษานะครับตั้งปริญญาโทปริญญาเอกเขาจะไม่ได้ระบุว่าสาขาที่จบคุณต้องจบอะไรมาแต่เขาจะเวลาระบุคุณสมบัติของผู้เข้ามาก็คือว่าสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทเกรดเฉลี่ยอย่างน้อย
ครับ อืม
2.5
ครับ
สำหรับในทั้ง อย่างเงี้ยเข้ามาสำหรับ สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีเข้ามาพอเข้ามาศึกษาแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าท่านมาไม่ตรงสาขาเงื่อนไขของหลักสูตรก็จะบอกไว้ทันทีเลยครับว่าเราต้องเรียนวิชาที่ต้องเสริมพื้นฐาน ซึ่งเสริมพื้นฐานก็จะมีทุกหลักสูตรในเสริมพื้นฐานนั้นก็จะมีเรื่องพุทธศาสนาก็ไปเกี่ยวข้องด้วยแต่พุทธศาสนาในระดับของปริญญาโทและปริญญาเอกเนี่ย
อืมครับ
จะเข้มข้นกว่าปตรี ซึ่งทั้งมีทั้งสัมมนามีทั้ง เรียนในเชิงลึกแล้วก็นักศึกษาจะต้องมาวิเคราะห์ข้อมูลเพราะว่า สิ่งต่างๆนี้นักบัณฑิตเองหรือนักศึกษาเองจะต้องนำไปต่อยอดในการทำวิทยานิพนธ์และดุษฎีนิพนธ์
ครับ
เพราะฉะนั้นวิชาที่เป็นบังคับเนี่ยทุกหลักสูตรไม่ว่าจะเป็นรัฐศาสตร์เป็นสังคมวิทยาเป็นบริหารการศึกษา จะต้องเรียนพุทธศาสนา
อืม
ต้องเรียนสารัตถะในพระไตรปิฎก
ครับ
ต้องเรียนประวัติและพัฒนาการของพุทธศาสนา
ครับ
อันนี้ถึงว่าเราจะจบสาขาอื่นมา
ผมเจอคนสองประเภทเวลาคนเข้ามาศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาของเราเนี่ยฮะประเภทแรกคือ
ครับ ครับ
อยากจะศึกษาพระพุทธศาสนามากจึงเข้ามาเรียนที่นี่เพราะมั่นใจว่าจะได้เรียนรู้วิชาพุทธศาสนาแน่กับอีกประเภทหนึ่งไม่กล้าเข้ามาเรียนเพราะกลัวว่ามาเรียนแล้วไม่รู้เรื่องพระพุทธศาสนาแล้วจะเรียนไม่ได้
ครับ ใช่ ใช่
เรื่องคุณมีอะไรอยากจะฝากญาติโยมที่ชมอยู่ไหม
คือตรงนี้ มีแนวคิดนี้ทั้งสองนะครับมีแนวคิดนี้แนวคิดแรกคือผู้ที่สนใจมากๆต้องเข้าใจว่าสนใจหลักธรรมในทางพุทธศาสนามากๆนี่พอเข้ามาเรียนในทางระบบของการเรียนระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยคือมันต้องมาเข้าเรียน
ใช่ครับ ใช่ครับ
coursework คือเรียนในห้อง
อืมครับ
ต้องไปทำงานค้นคว้าวิจัยบางท่านอาจจะมาเรียนว่าอาจจะมาศึกษาอย่างเดียว มันก็จะไม่
คือเข้าใจว่ามาสวดมนต์มานั่งสมาธิมาปฏิบัติธรรม
ถูกต้องคือ คิดว่าเหมือนกับวัด
ใช่ครับ
<laughs> ก็เลยลักษณะการเรียนจะไม่เป็นอย่างนั้นลักษณะการเรียนก็เหมือนกับที่ทั่วไปเพราะว่าจะเป็นภาคทฤษฎีว่าต้องสอบต้องทำข้อเขียนต้องทำวิทยานิพนธ์เราเคยได้ยินแต่คำว่าพระไตรปิฎก
เป็นภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติ
แต่พอเข้ามาเรียนเนี่ยเราจะลงลึกไปว่าพระไตรปิฎกมีกี่ปิฎกในรายละเอียด
อืม
ของปิฎกมีพระสูตรอะไรบ้างพระสูตรมีความสำคัญอย่างไรมีเรื่องราวอะไรที่ในพระสูตรนั้นแล้วนักศึกษาจะต้องเอาเรื่องราวนั้นไปวิเคราะห์กับเหตุการณ์
ครับ
แล้วต้องนำมาบูรณาการให้เห็นนี่คือสิ่งที่นักศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาต้องทำ
ท่านคุณพูดประเด็นบูรณาการเมื่อสักครู่นี้
ครับ
แน่นอนครับในระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยเราพอมาเรียนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นมหาบัณฑิตหรือดุษฎีบัณฑิตเขาต้องมีตัวงานวิจัยนะมี
ถูกต้องครับ
วิทยานิพนธ์มี thesis อะไรพวกนี้
ใช่
แสดงว่างานวิจัยหรืองานระดับดุษฎีบัณฑิตหรือมหาบัณฑิตจะต้องมีศาสตร์เกี่ยวกับพุทธศาสตร์เข้าไปบูรณาการ ในเนื้อชิ้นงานนั้นๆหรืออย่างไรฮะ
คือโดยส่วนมากครับโดยส่วนมากคือนักศึกษาที่ศึกษาแล้วนี่ จะต้องมีบูรณาการศาสตร์ในทางพุทธศาสนาหรือไม่ก็หลักธรรม
ครับ
ที่จะนำเอาไปเสริมหรือ ไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลโดยเฉพาะยิ่งการบูรณาการกันนี่แหละเพราะปัจจุบันเนี่ยการศึกษาข้ามศาสตร์แล้วเน้นการบูรณาการข้ามศาสตร์แล้วไปใช้เนี่ยมันจะได้ผลดีมาก
อืม ครับ
เอาสมมุติว่าทำธุรกิจอยู่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเรียนบริหารการศึกษาแนวคิดนั้นอาจจะเป็นแนวคิดเก่าที่ว่าเมื่อก่อน พุทธศาสนาจะเป็น conservative แล้วก็มองอะไรก็เป็นแบบอนุรักษ์ไปหมดแต่จริงๆแล้วพุทธศาสนาทันกับเหตุการณ์
ครับ อื ม
ทันกับสมัยใหม่ตลอดเวลานะครับอย่างนักศึกษาเข้ามาเรียนเนี่ย
ครับ
รายวิชาต้องเรียน แม้แต่ภาษา
ถ้า ยกตัวอย่างสักรายวิชาได้ไหมครับ
รายวิชา
ที่เข้ากับโลกสมัยใหม่
เทคโนโลยีเพื่อการเผยแผ่พุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์
อ๋อ ครับ
ต่างๆเหล่านี้ซึ่งเราต้องเอาศาสตร์ที่มันเป็นปัจจุบันอยู่แล้ว
มาประยุกต์
มา ประยุกต์ใช้แล้วเรามาดูว่าพุทธศาสนามีอะไรซึ่งพอเข้ามาจับแล้วพุทธศาสนามีดีกว่าอันนั้นอีก
ครับ อืมครับ
การสื่อสารหรือว่าวิทยาศาสตร์มองมุมยังไงวิทยาศาสตร์มองกระบวนการมนุษย์อย่างไรมาดูพุทธศาสนาพุทธศาสนามองไว้ 2,500 กว่าปีแล้วนำเสนอไว้อย่างเงี้ยคือบางคนพอเข้ามาเรียนแล้ว Amazing อ่ะ ว่า Amazing กับโอ้พุทธศาสนามีอย่างนี้ด้วยเนี่ยก็อยากจะเชิญเข้ามาสัมผัส
ครับ ตื่นตาตื่นใจนะ <chuckles> ครับผม
สำหรับท่านที่จบปริญญาตรีมาแล้ว มีโอกาสมีเวลามาสมัครเรียนภาคปกติภาคพิเศษเสาร์อาทิตย์ก็ได้
ครับ
ซึ่งค่าเล่าเรียนก็มาดูจากทางเว็บไซต์ของมหาลัยได้
ยืนยันว่าไม่ได้สูงกว่าที่อื่นมากมายนะ
ไม่ได้สูงกว่าที่อื่นนะแล้วจบแล้วท่านก็จบในระดับปริญญามีศักดิ์และสิทธิ์ของปริญญานั้นนำไปใช้ในการพัฒนาศักยภาพตัวเองได้
ครับผม ครับ
อันนี้
แถมด้วยองค์ความรู้ทางศาสนาที่เรามีให้อย่างเป็นระบบถูกต้องด้วยนะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยคุณครับท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้ฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะฮะสนใจไหมฮะสนใจก็หลังรายการมีหมายเลขโทรศัพท์ของมหาวิทยาลัยกดเข้ามาสอบถามกันได้นะแล้วก็เข้ามาเป็นมหาบัณฑิตเป็นดุษฎีบัณฑิตของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะฮะขอทุกท่านจงมีความสุขความสวัสดีความเจริญในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
องค์ความรู้ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับครับ ครับผม
มกุฎ มุ่งมั่นพัฒนา ก้าวหน้าไม่
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นสถาบันการศึกษาของสงฆ์แห่งแรกของประเทศไทยดำเนินการภายใต้ปรัชญาที่ว่าความเป็นเลิศทางวิชาการตามแนวพระพุทธศาสนาปัจจุบันตั้งอยู่ที่ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเปิดสอนระดับอุดมศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกเปิดรับสมัครทั้งพระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไปแบ่งออกเป็น4คณะวิชาคือคณะศาสนาและปรัชญาคณะมนุษยศาสตร์คณะสังคมศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์และบัณฑิตวิทยาลัยโดยมีทั่วประเทศ7วิทยาเขต3วิทยาลัยดังนี้วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นวิทยาเขตล้านนาจังหวัดเชียงใหม่วิทยาเขตศรีธรรมาโศกราชจังหวัดนครศรีธรรมราชวิทยาเขตร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดวิทยาเขตศรีล้านช้างจังหวัดเลยมหาประชาบดีเถรีวิทยาลัยจังหวัดนครราชสีมาสำหรับการศึกษาของสตรีและแม่ชีโดยเฉพาะวิทยาลัยศาสนศาสตร์ยโสธรจังหวัดยโสธรวิทยาลัยศาสนศาสตร์เฉลิมพระเกียรติกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์
เรามหามกุฎไม่หยุดน ง มุ่งมั่นจริง
และนั่นคือมมร.คู่ไทยครับอยู่คู่กับสังคมไทยมายาวนานแล้วก็ยังให้ความรู้ให้สาระประโยชน์แก่สังคมนะครับในช่วงธรรมนำชีวิตซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จะได้นำเสนอเรื่องราวของการน้อมนำหลักธรรมมานำชีวิต ไปสู่การปฏิบัติการครองตนครองคนครองงานเป็นอย่างไรนั้น รายการวันนี้จะได้นำเสนอเรื่องราวของบุคคลและการนำพาธรรมะ ไปสู่การดำเนินชีวิตอย่างสงบสุข มีความสุขเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมได้ในช่วง ธรรมนำชีวิตครับ
สิ่งที่เขากลับมาหาเราเขาก็กลับมาเจอหน้าเราเขาก็เรียกพระอาจารย์นะบางคนมีครอบครัวไปแล้วพาลูกมาเป็นความสุขเป็นปลื้มนะเด็กๆก็ยังจำเราได้ ตั้งแต่เด็กก็บ้านก็อยู่ที่หน้าวัดปราณนี่แหละ นะบ้านอยู่หน้าวัดก็วิ่งเป็นเด็กวิ่งเข้าออกเล่นในวัดนะเห็นความเป็นอยู่ของพระการปฏิบัติตัวของพระมาตลอดตั้งแต่เด็กจนโต ก็เลยตอนอายุ 20 ก็เลยยังไม่ได้บวชเพราะเราอยู่ใกล้วัดมากเกินไป ได้สอบตำรวจติดอยู่ที่ยะลา ก็ได้มาเป็นนปภ.เขตอยู่พัทลุงนะโจรก่อการร้ายเยอะมากทางใต้นะมีทั้งโจรแบ่งแยกดินแดนโจรพูโลโจรแขกนะแล้วจะโจรคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้น มีครอบครัวตอนที่สมัยที่เป็นตำรวจนะมีครอบครัวลาออกจากตำรวจนะมีปัญหากับผู้บังคับบัญชาก็เลยลาออกมา ก็ได้ข่าวนะได้ครับข่าว ทางแม่ก็ได้บอกไปว่ามีการบวช อุปสมบทหมู่ถวายให้ในหลวงรัชกาลที่ 9 ครองราชย์50 ปี ก็เลยกลับมาบวช
ผ่านชีวิตมาหลากหลายไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือการมีครอบครัวแต่ความสงบก็หามีไม่จึงตัดสินใจเข้ามาอยู่ใต้ร่มผ้ากาสาวพัสเพื่อให้พระพุทธศาสนาประคับประคองจิตใจให้ดำเนินชีวิตต่อไปอย่างสุขสงบปัจจุบันพระประหลัดอุดมสุขิโตเป็นพระสอนศีลธรรมมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์วัดปราณบุรีตำบลปราณบุรีอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะทำความสะอาดวัดวิหารลานเจดีย์ตอนเช้าตื่นเช้ามาครับออกบิณฑบาตทำวัดเย็นวัดเช้ากวาดวิหารลานเจดีย์ก็เหมือนกัน ดูหนังสือที่จะไปสอน นักเรียนบ้างทบทวน ไปดูไปเห็นเพื่อนสหธรรมิกด้วยกันเนี่ยได้ไปชวนไป โรงเรียนไปดูเขาสอนมันก็ไม่ยากเราคิดว่ามันไม่ยากนะแล้วก็ พอกลับมาถึงวัดก็ได้มาสมัครถ้าการเป็นครูสอนเราก็สอนอยู่ที่โรงเรียนเราก็จะอยู่โครงการของมจรหรือมมรมันมีค่าเท่ากันเราก็อยู่กับมหามกุฏตั้งแต่ปี52จนถึงปัจจุบัน
ด้วยเป็นคนในพื้นที่และเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนท่านจึงมีความตั้งใจเป็นอย่างมากในการที่จะไปสอนนักเรียนโดยเปรียบเสมือนเด็กๆเป็นลูกเป็นหลานท่านที่จะสืบทอดรักษาดูแลพระพุทธศาสนาสืบไปปัจจุบันพระปลัดอุดมสุขิโตสอนอยู่ที่โรงเรียนสายวิทยาตำบลปราณบุรีอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ประมา กลัวว่าการจะไปสอนเด็กเนี่ยเด็กจะเข้าใจไหมสิ่งที่เราสอนเพราะเราสอนเด็กชั้นประถม นะถ้าเด็กโตก็เด็กน่าจะเข้าใจแต่นี้เด็กประถมเนี่ยเด็กเล็กเนี่ยจะเข้าใจยากเด็กเล็กเนี่ยจะมีความสนใจอยู่แค่15นาที พอเริ่มจากนั้นเขาก็จะเล่นจะสนุกจะแย่กันจะคุยกันเราก็ต้องค่อยตะล่อม ก็มีการขู่บ้างตีบ้างให้รางวัลบ้างกับเด็กๆแล้วใครทำดีเราก็ให้รางวัลก็เตรียมมี เอกสารการสอนเพราะว่าไม่มีใครได้สนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับหนังสือถ่ายเอกสารไปก็ให้นักเรียนได้ดูแล้วก็เราก็สอนบรรยาย ช่วงแรกบรรยายก่อนพอบรรยายเสร็จปุ๊บแล้วก็ให้ดูวิดีทัศน์ คือ ทางทีวีนะ ทางทีวีบ้างดูจากโน้ตบุ๊กต่อจากโน้ตบุ๊ก แล้วก็ให้เล่นเกมเกี่ยวกับที่เราเรื่องของที่เราไปสอนเป็นเกมธรรมะ
จริงๆแล้วพระอาจารย์ก็เป็นคนในชุมชน แล้วโรงเรียนก็อยู่ในชุมชน คือพระอาจารย์นี่จริงๆแล้วเป็นรุ่นพี่ของผอ.นะคะ แล้วก็ ในวิชากลุ่มสาระสังคมเนี่ยยังไงก็ต้องมีวิชาพุทธศาสนาเข้าไปด้วยพระอาจารย์เนี่ยเป็นคนเข้ามาติดต่อโรงเรียนเพื่ออยากจะช่วยสอนก็ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ชื่นชมเพราะในตัวพระอาจารย์เราก็มีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วเพราะคนเป็นคนในชุมชนเดียวกันพระอาจารย์เข้ามาให้ความรู้กับเด็กๆให้เข้าใจในพุทธศาสนาในธรรมะที่จะมาใช้ในชีวิตประจำวันตัวเองค่ะ
เรื่องของเรื่องทั้งหมดก็คือทุกข์ทุกข์ก็คือสมุทัยสมุทัยคืออะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์อะไร สมมุติว่าเธอไม่ได้ทำการบ้านมานะครูตีเพราะไม่ทำการบ้าน สมควรไหม เพราะนั่นคือเหตุที่ถูกตีเพราะอะไรเพราะเธอไม่ทำการบ้านมาส่ง
สิ่งที่เราเอานำไปเสนอหรือว่านำไปสอนเนี่ยนะเราจะใช้ให้เป็นเหมือนให้ทันปัจจุบันเราก็จะเอาธรรมะเนี่ยถามให้เด็กตอบ ใครตอบได้ก็ได้รางวัลแล้วช่วงหลังๆก็จะมีเกมเดวินชีถ่ายทำนายถ่ายภาพเราก็เอาพวกนั้นแหละมาประยุกต์ใช้เกี่ยวกับธรรมะคือคำถามที่ เขาถามมาในทีวีเราก็มาแปลงเป็นเรื่องของธรรมะซะ
เด็กๆบางทีถ้าดื้อมากแกก็จะมีเอ็ดมั่งนะคะนิดหน่อยแบบบางทีก็ต้องมีดุอะนะธรรมดาธรรมชาติของเด็กกับคุณครูแต่ว่าเวลาเด็กทำอะไรเนี่ยเด็กเขาก็จะเชื่อฟังแล้วพระอาจารย์จะมีเทคนิคก็คือการบางทีพระอาจารย์ก็จะมีของขวัญมาให้มีขนมมาให้ไม่ให้เฉพาะแต่เด็กๆนะบางทีก็มีเผื่อคุณครูด้วยอย่างบางทีอย่างหน้าฝนอย่างเงี้ยพระอาจารย์บางทีก็จะเอาร่มมาให้ครูคุณครูก็จะได้บางทีต้องเดินออกไปส่งเด็กอะไรอย่างเงี้ยพระอาจารย์เขาก็จะมาช่วยอย่างนี้ตลอดค่ะ
ก็ได้จากมหาวิทยาลัยของมหามงกุฎราชวิทยาลัยนี่แหละคือทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเรียกไป อบรมปีละครั้ง เทคนิคเล็กๆน้อยๆเอามาบอกเราก็เอามาประยุกต์ใช้กับตัวเองนั่นคือข้อที่1ที่ได้2เราก็ได้จากสื่อจาก Google จาก Facebook นะจาก YouTube แล้วก็ดูในสื่อว่าอันไหนที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราสอนเนี่ยเราก็จะดึงออกมาแล้วก็เอาไปสอนเด็ก
เริ่มเลย ยกมือเลยใครได้ก่อนใครได้ก่อนอ้าวลุกขึ้น
พอพระอาจารย์มาหนึ่งการลักขโมยในโรงเรียนเนี่ยน้อยลงไม่มีไม่ใช่ว่านึกอยากชอบอะไรก็จะไปหยิบของเพื่อนเนี่ยไม่มีละแล้วก็จะไม่ค่อยพูดปดแล้วก็จะชอบช่วยเหลือกันพัฒนาแบบช่วยเหลือเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีความอย่างนั้น
สิ่งที่ได้จากตัวเราเนี่ย เราได้ความสุข ได้ความสบายใจสิ่งที่เราได้ทำเนี่ยทำแล้วเราทุกว่ามันมีคุณค่าไงเราก็เลยทำแล้วมีความสุขเราถึงได้แล้วได้เห็นเด็กๆที่เติบโตขึ้นไปแล้วก็เรียนจบไปจากที่เราสอนไปเนี่ยแล้วก็ไปใช้ชีวิตบางคนก็ได้เรียนต่อบางคนก็ไปมีครอบครัว เขาก็กลับมาเจอหน้าเราเขาก็เรียกพระอาจารย์ เป็นความสุขเป็นปลื้มนะเด็กๆก็ยังจำเราได้และอย่างหนึ่งสิ่งที่ได้ก็เด็กๆบางคนก็ได้มาถวายสังฆทานนึกถึงเรา นะเราเป็นผู้สอนถวายสังฆทานมาก็นำมาเราก็แล้วก็สิ่งที่เราสอนไปการสวดมนต์ไหว้พระการถวายสังฆทานเขายังท่องได้เขายังจำได้ ทำอะไรก็ได้นะทำแล้วมีเราตัวเรามีความสุข ทำแล้วเราสบายใจ โดยไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่ไปบิดเบียนคนอื่นนั่นเราจะทำสิ่งนั้นเราทำแล้วเรามีความสุขเราทำแล้วเราสบายใจเราจะทำเราทำนะเพื่อแล้วคนที่รอบข้างจะได้ผลประโยชน์มากน้อยเราจะไม่คำนึงถึงแต่เรามีความสุขแล้ว ชีวิตจะมีค่า เมื่อเราได้ทำในสิ่งที่เราทำแล้วเราสบายใจเรามีความสุข
โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย มีวิสัยทัศน์คือ พัฒนาการสอนศีลธรรม เพื่อสร้างเยาวชนที่ดีแก่สังคม บน 4 พันธกิจนั้นก็คือ 1. พัฒนาพระสอนศีลธรรม ให้มีศักยภาพในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา 2. วิจัยและพัฒนาเพื่อแสวงหาองค์ความรู้และติดตามประเมินผล 3. บริการวิชาการด้านพระพุทธศาสนา ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาสังคมตามแนววิถีพุทธ 4. บริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อยกระดับโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน รับสมัครพระภิกษุทั่วประเทศเข้ามาเป็นพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน และอบรมตามหลักสูตรที่ทางโครงการกำหนดให้ได้มาตรฐาน และส่งออกไปสอนตามสถานศึกษาต่างๆ
ทรงประกาศสถาปนาในเบื้องต้น มหามกุฏราชวิทยาลัย
คุณผู้ชมครับ ในชีวิตของคนเราบางครั้งอาจจะถูกชักนำไปด้วยกิเลสด้วยตัณหาด้วยสังคมแวดล้อมต่างๆแล้วก็ทำให้เราประสบความ หายนะประสบความพินาศมากมายแต่ว่าเมื่อมาพบ เส้นทางสายธรรมนำพาชีวิตแล้วความสุขย่อมเกิดขึ้นได้โดยไม่ยากนะครับเหมือนดังเช่นเรื่องราวในรายการรู้ธรรมนำชีวิตที่นำมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำนะครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังหรือตอนอื่นๆได้ผ่านช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอณขณะนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรับชมนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ